ก็มีแหน่ มันลงเหลือ แต่ก็ถือว่าโอเค จากหญ้าประมาณ หญ้าประมาณนั้น ตัดก็นี่ ก็ ท่านผู้บ่อยากใส่เคมีใส่ งานประหยัดจักหน่อยคันสิสับ ได้เอามันก็บ่ไหว นี่ก็ตัดเอาครับ สวัสดีครับ wut มีดีมาฝากกินเที่ยวทำ นี่ก็มาตัดหญ้าร่องมันบ่ค่อยได้เฮ็ด คลิปออกเท่าใดเนาะครับเนาะมื้อนี้มาตัดหญ้าพอดีเฮ็ดไอ้ แนวแนวตัดหญ้า เอ่อแนวตัดหญ้า ในร่องมัน ตัดแล้วมันได้ผลก็เลยเอามาแค่ แต่กะ มันก็คล้ายๆกับเอ็นละอันนี้ที่แรกเอาเอ็น แต่เอ็นเนี่ยจะเพียนดีกว่า เพราะว่าเอ็นเวลาตัดมันจะ เข้าในจั่งซี้ดีได้ดีกว่าคันคันเป็นลวดมันจะ เอ่อมันในทรงแข็ง แต่ก็ยังดีกว่าใบ เอ่อใบตามท้องตลาด อันนี้ก็เฮ็ดแล้วก็เลยเอามาแชร์ลองเบิ่งเพื่อมีประโยชน์กับ เอ่อผู้ที่เข้ามาชมนะครับเนาะ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง ที่จริงแล้วผมเอาลวด เอ่อ เนี่ย แต่นี่มันก็ทรงคือใกล้สิขาดแล้วล่ะแต่มันก็ตัดได้ ที่จริงแล้วเอาเอาลวดธรรมดาล่ะเอาลวดมัดผูกเหล็ก บัดนี้มาตัดแล้วมัน มันขาด ก็เลยมา เอาลวดขึงหัวเจ้าของล่ะใส่นี่ อันนี้ก็เอาจาน แต่กันได้บุ เอาหาหาจานเนาะมาใส่ แล้วก็เจาะครับเจาะแล้วก็เอาลวดมามัด ที่จริงแล้วตรง ผมเอาอัน เอ็นมัดเอ็นมัดมันปัดขาดดุบัดนี้ แต่ลวดมัดมันสิบ่ขาดดุปานใด แต่ก็ยังขาดอยู่เด้อเพราะแรงเวียงแรงหยังแรงขัดถูมือยังขาดก็ยังได้เปลี่ยน เอ่อมันจะเข้ามุมตาม นี่ได้ดี หลบจั่งซี้ได้หน่อยหนึ่ง เพราะว่าเราเฮ็ดน้อยๆ อันนี้ก็เอาการตัดหญ้า เฮ็ดใบตัดหญ้าใส่ลวด อันนี้ลวดหนามเด้เอาลวดหนามเอาลวดธรรมดาก็ได้เอาลวดธรรมดานะมัด มัดเจาะเราเจาะ เราไปหาจานมาแล้วก็เจาะ นี่ โอ้ย ไทย ก็บ่ค่อยเห็นแหน่บ่เห็นแหน่ นี่เจาะมันได้ผลที่แรกผมเจาะพี่เห็นบ่ เจาะกะโหลกมันต่ำๆพี่ มันก็ได้คือกัน อันนี้เอาเอาลวดใส่เอาลวดเอ่อเอาเอ็นมัด เอาเอ็นมัดก็ได้ คือกัน ตัดเพี้ยนดีไปพาย่างเบิ่งการ ที่ตัดมาแล้ว แต่มันเป็นหญ้าอ่อนเนาะ กี่หญ้าแข็งก็ตัดได้แหน่อยู่ เนี่ย มันก็ได้ได้ดีเติบอยู่ ก็เลยเอามาแคะเบิ่ง ถ้ามีผู้อยากเฮ็ด แต่ว่าซุมื้อนี้เขาใช้ยา ยาฉีดกันแล้วล่ะ จะหาตัดหาดายมันยาก นี่มีเวลาเฮ็ดเล่นก็เลย ตัดลองเบิ่ง ครับวันนี้ก็ เฮ็ดใบตัดเนี่ย หญ้าเข้าร่องมันเนาะ wut มีดีมาฝากกินเที่ยวทำครับ